นึกว่ากระสอบชาย
มาพูดถึงแขกรับเชิญวันนี้ดีกว่าเป็นรุ่นน้องผมเองครับ
ค่ะ
น่าเป็นน้องจากบ้าน AF เหมือนกัน
อยู่ระเบิดเถิดเทิงด้วย
คนนี้ นี่มาอยู่เพิ่งจะเข้ามาอยู่ระเบิดเถิดเทิง
ใช่
เข้ามาเป็นสมาชิกระเบิด
ซอยระเบิดเลย
เถิดเทิง รุ่น3
อยากรู้จักแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นใครครับ แล้วคนนี้เนี่ยเล่นละครเวทีกับผมด้วย
ใช่ครับ
รอด้วย
เล่นละครได้ร้องเพลงเพราะหน้าตาดีแฟนคลับเยอะ
ครับผม อยากเจอแล้วไหมอยากเจอไหมน้องต้นวันธงชัยครับ สวัสดีครับ
โอ้ย
น้องต้นยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลกหกฉากด้วยนะครับ
ครับ
ต้นไหนน้องบิน
ต้อนรับนะครับ
ฮะ บีนไหน
บีนนี่คือในเรื่องระเบิดเถิดเทิงชื่อบีนนะครับ
อ๋อชื่อบีน
เป็นน้องบิน
เปิดกิจการในซอยระเบิดเถิดเทิงเป็นกิจการแบบ
อ่าฮะ
organizer บริษัทจัดให้รับทุกอย่างใครอยากมาทำอะไรก็จัดบริษัทจ้างมาได้
รับจัดงานศพไหม
จบใครวะ
ทุกอย่าง ฮะตบใครตบใคร
ยังพี่ยังไม่ตายพี่ป๊อปอายโดนระเบิดยังไม่ตายเลย
รับทุกงานแซยิดอาม่างานเลี้ยงปาร์ตี้วันเกิดอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ อ๋
รับจ้างเป็นแฟนอะไรอย่าง
จับหมด
อ
งี้อ่
ได้
ความสามารถน้องต้นต้องบอกว่าเติบโตมาบนครอบครัวที่นักดนตรี
า
นักดนตรี
ครับผม
ใช่ไหม
อืม
ใช่
แต่งเพลงได้ใช่ไหมฮะ
แต่งเพลงได้ครับ
แต่งเพลงได้ตั้งแต่กี่ขวบ
เอาช่วงคือมันซึมซับมามากกว่าคือคุณพ่อเป็นนักแต่งเพลง
อ่า
ก็แบบว่าฟังเพลงที่คุณพ่อแต่งมาเรื่อยๆจนถึงแบบเรามัธยมอะไรเงี้ยเราเล่นดนตรีได้เราก็แบบอยากจะลองแต่งเพลงดูสักเพลงหนึ่ง
อ๋อเป็นช่วงมัธยมใช่ไหม
ใช่มัธยม
เอ๊ะพอจะแต่งให้พี่สักเพลงได้ไหม
ทำไมพี่จะไปทำอะไรครับ
ใช่ช่วงนี้พี่หน่ง
อย่างตอนช่วงนี้พี่เครียดเรื่องครอบครัวด้วยเรื่องอะไรด้วย
โหเครียดเรื่องครอบครัวเลยครับ
หลังนี่ผมเห็นพี่มีปัญหากับเมียบ่อยมากเลย
คือ
ไอเราไม่ได้มีปัญหาหรอกปะโถผู้หญิงอะนังหยุมหยิม
และ โยนหญิง
กลับบ้านตี 3 ตี 4เอาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
มาถาม ไปเที่ยวกับผู้หญิงมาใช่ไหม
เอ้าแล้วพี่บอกว่าไง
บอกไปแทงนกกับเพื่อนแทงนกกับโกติ ไอ้โก้มันแทงถึงเหรอ
อืม
เราก็คิดผิดไป
จริงแล้วไม่
เออ
อ๋อมันเอาบล็อกต่อ
แต่จริงแล้วนะเวลาไปไหนมาไหนนะขอแนะนำให้ใช้นิสัยพี่โหน่ง
ทำไมอ่ะ
ทำไม
พี่โหน่งนะครับถ้ามีเมียยอมรับกับเมียตรงๆ
อืม
นี่ เฮ้ย คาเฟ่บ้านเลิกทีตี 3ตี 4เหรอนี่กลับบ้าน8 โมง 9 โมงไปไหนมา
ไปไหนมา
พูดเลย ไปนอนกับคนอื่นมาจบไหม
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอโอ้โคตรแมนเลย
นี่พี่โหน่งนี่ไปนอนกับคนอื่นมาจบไหม
คนจริงเลยเนี่ยคนจริง
แมนเลย
เมียเขาบอกว่าโอเคงั้นหายกัน
จบเลย
จบ
คือแบบว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ก็เจ้ากันค่ะเจ้ากันพี่ก็ไปนอนคนอื่น
เจ้ากันเจ้ากัน
แล้วเมีย
พี่รู้ยังกรณีนี้รู้ยัง
ก็เมียก็ไป
รู้แล้ว อ๋อเจ้ากันไป
เอา
เจ้ากัน
แต่ง
กันไป
เจ้ากัน
เพลงให้พี่โหน่งหน่อยได้ไหมฮะ
แต่งเพลงหน่อยง้อเมียง้อเมีย
ได้ได้ พี่อยากให้เจ้าได้ฟังสักหน่อย
เอาแค่นี้พอได้ไหม
ไม่เดี๋ยวก่อนนี้มันต้องมีต่อ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ฟังครับฟังครับ
มันจะเป็นช่วงร็อกแบบช่วงปลาย
สงสัยไหมทำไมต้องเป็นเพลงแนวนี้
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
แนวนี้
เอาพ่อได้ข่าวว่าเมียพี่แก่ไหมฮะ
เฮ้ยไม่แก่ไม่แก่เป็น
อ๋อไม่แก่เหรอ
ไอ้แก
คนเกิดนานก็คิดดูอ่ะเมียเขาเกิด24อ่ะ
สองสี่อะไร
อ้าวเหรอ 99
2488
โอ้88เลยเหรอ
ไอ้โก้
บ้าอันนั้นมันรุ่นยายแล้ว
จริงแล้วต้นเป็นคนตลกปะ
ก็นิดนึงครับนิดนึง
ในบ้านเอเขาบอกตลกฝืด
ตลกฝืด
ใช่ได้ฉายา
คือคนเราเนี่ยมันต้องมีการพัฒนาพี่ ในบ้านมันจะฝืด
มีมุกอะไรตลกตลกเล่าให้ฟังด้วยอ่ะเดี๋ยว
ทายปัญหาพี่โก้ทั้งข้อดิ
นะ ใช้ปัญหาเหรอ อะไรเอ่ย
ปาก
ยัง
ใช่ถูกกันเนี่ยไม่ได้ทายถูกแล้ว
โอ้ยเขาเป็นตลกมาก่อน10 กว่าปี
อ้าวเหรอ
อันนี้เอาเรื่องจริงเอาปัญหาจริงของผมดีกว่า
จริง
ถ้าสมมติว่าโน้ตบุ๊กเราเสียเนี่ย
ครับ
ทำไงให้มันหายเร็วที่สุด
ไปซ่อมดิครับ
ผิด
จัดงานศพ
ผิด
โน้ตบุ๊กเสีย
เอาไปวางไว้หน้าบ้าน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันก็หาย
เฮ้ย อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ดีถือว่าเป็นตลกซูเปอร์สตาร์เอาละครับตอนนี้ผมว่าไปชมละครที่น้องต้นเล่นกันดีกว่าครับ